ที่หน้าเรือนทรงไทยหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำสายใหญ่ ได้มีเด็กผู้หญิงอายุราว10 ขวบกำลังยืนอยู่ใต้ต้นมะยม และแหงนหน้ามองไปบนเรือนหลังนั้น เธอยืนมองดูเด็กๆบนเรือนที่กำลังเล่นหยอกเย้ากันอย่างสนุกสนาน เด็กผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าพี่กุล เด็กหญิงพิกุลเป็นลูกหลานของบ่าวไพร่ในบ้านหลังนี้ และเธอมักจะชอบแอบออกมาดูชีวิตความเป็นอยู่ของคุณหนูบนเรือนหลังใหญ่อยู่บ่อยๆ เพราะเธอนั้นรู้สึกอิจฉาที่ลูกๆของคุณท่านทุกคน ล้วนแต่มีความสุข ซึ่งแตกต่างกับเธอเหมือนฟ้ากับเหวเลยทีเดียว เธอนั้นมีเสื้อผ้าใส่อยู่แค่2 ชุด และเก่าซี่จนจะขาดอยู่แล้ว ของเล่นก็ไม่เคยมีกับใครเขา อาหารการกินก็ต้องกินอยู่อย่างประหยัด ไม่เคยได้แต่งตัวสวยๆไม่เคยได้ไปเรียนหนังสือ เด็กหญิงพิกุลแหงนหน้ามองขึ้นไปบนเรือนหลังใหญ่ด้วยแววตาครุ่นคิด พี่กุลเอ้ย มาแอบยืนมองอีกแล้วนะ ไม่ดีเลย ไปไป กลับไปช่วยยายล้างจานชาม เด็กหญิงพิกุลหันตามเสียงพูด เธอเห็นยายจุกในชุดผ้าแถบรัดอกเก่าๆและนุ่งโจงกระเบนดูทะมัดทะแมง มุมปากนั้นมีน้ำหมากเปรอะเปื้อน เมื่อยายจุกเห็นสีหน้าและแววตาของหลานสาวที่หันมองมานั้น ก็รู้สึกสงสารหลานสาวอยู่เหมือนกัน เพราะรู้ว่าหลานสาวต้องการชีวิตที่สุขสบาย แต่ในเมื่อเกิดมาเป็นลูกหลานของคนเป็นไพร่เป็นคนรับใช้ มันก็ต้องอดทนกันไป และสิ่งที่สามารถสั่งสอนหลานสาวได้ก็คือ การบอกให้ยอมรับตัวเองและมุ่งมั่นทำความดี ยายบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าอย่าไปรู้สึกอิจฉาคุณหนู และทุกคนบนเรือนหลังใหญ่ เขามีบุญบารมี ถึงได้เกิดมามีทุกอย่างพร้อมสรรพ แต่คนเราทุกคนล้วนมีความทุกข์ ต่อให้เขามีทุกอย่าง มันก็ไม่เป็นสุขไปเสียทุกอย่างดอก กลับกันเถอะ จ้ายาย เด็กหญิงพิกุลพยักหน้ารับรู้อย่างเข้าใจ เธอหันไปมองบนเรือนใหญ่อีกครั้ง และเดินตามยายจุกกลับไปที่พักที่ด้านหลังเรือนหลังใหญ่ เมื่อไปถึง เธอก็เข้าไปนั่งประจำที่ล้างจานชาม และเริ่มล้างชามอย่างคล่องแคล่ว แม้มือจะง่วนอยู่กับการทำงานแต่หูของเธอก็ยังคงตั้งใจฟังเสียงหัวเราะเจี๊ยวจ้าวจากเรือนหลังใหญ่ ที่ยังคงแว่วดังมาเรื่อยๆถึงแม้เธอนั้นจะรู้สึกอิจฉาในชีวิตที่สุขสบายของบรรดาหนูๆบนเรือนหลังใหญ่ แต่เธอก็ไม่ได้เก็บมาคิดอะไรมากมายนัก ยายจุกนั้นยังคงเป็นห่วงเธอมากจนเกินไป และเพื่อให้ยายได้สบายใจขึ้น เธอจะไม่ออกไปแอบมองคนบนเรือนใหญ่อีกแล้ว เมื่อคิดได้แบบนั้น เด็กหญิงพิกุลก็อมยิ้มออกมาและตั้งใจล้างจานชามที่วางเรียงรายอยู่ตรงหน้าด้วยความรวดเร็ว เด็กหญิงพิกุลนั้นเป็นหลานสาวของยายจุก ที่เกิดจากลูกสาวและลูกเขย แต่พอพิกุลเกิดมาได้ไม่เท่าไหร่ ทั้งพ่อและแม่ก็มาจากไปด้วยไข้ป่า เธอเลยต้องมาอยู่ในความอุปการะของผู้เป็นยายนับตั้งแต่นั้นมา และเติบโตขึ้นในบ้านพักเล็กๆที่ด้านหลังเรือนหลังใหญ่แห่งนี้ ซึ่งเรือนใหญ่หลังนี้ก็เป็นของท่านขุนพิราชผู้ที่มีฐานะร่ำรวยมาก และเขามีภรรยาชื่อว่าคุณหญิงจันทร์ ท่านขุนพิราชและคุณหญิงจันทร์นั้น ต่างก็เป็นลูกหลานของขุนนางที่มีฐานะร่ำรวยมาแต่เดิมแล้ว เมื่อมาแต่งงานด้วยกัน ทั้งเงินทองและทรัพย์สมบัติก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้น และภายในบ้านทรงไทยหลังใหญ่โตนั้น ก็มีบ่าวไพร่มากมายไว้คอยดูแลรับใช้ ซึ่งบ่าวไพร่นั้นก็รวมยายจุกและพี่กุลด้วย คุณหญิงจันขึ้นชื่อเรื่องความตระหนี่ขี้เหนียว แต่จะขี้เหนียวกับเฉพาะคนภายนอก ถ้าเป็นคนในครอบครัวของเธอโดยเฉพาะลูกๆของเธอแล้ว เธอจะรักและตามใจทุกอย่าง ลูกๆของเธอต้องการอะไร เธอจะรีบจัดหามาให้อย่างเร็วที่สุด คุณหญิงจันมีลูกทั้งหมด3คน คนโตเป็นผู้ชายมีชื่อว่าคุณพศ คนที่2และ3เป็นผู้หญิง มีชื่อว่าคุณพริมและคุณพราว คุณพราวที่เป็นลูกสาวคนสุดท้องนั้น มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่กุล แต่ลูกๆทั้ง3คนของคุณหญิงจันล้วนเป็นคนไม่น่ารัก เพราะถูกเลี้ยงดูอย่างตามใจ แม้พวกเธอจะเป็นเด็ก แต่ก็ไม่เคยให้เกียรติบรรดาบ่าวไพร่คนรับใช้ โดยเฉพาะเด็กๆที่เป็นลูกหลานของบ่าวไพร่ ก็มักจะถูกด่าทอและทุบตีอยู่เสมอหากทำอะไรไม่ถูกใจพวกเธอ พี่กุลนั่งล้างจานชามอยู่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี จู่ๆก็มีคนมาร้องเรียกเสียงดัง เธอหันไปมองและเห็นยายจุกเดินเข้าไปหาผู้ที่มาส่งเสียงเรียกอยู่ มีอะไรวะอีแช่ม ส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวาย คุณหนูพราวบอกให้พี่กุลไปหา รีบไปบอกพี่กุลเถอะยาย ถ้าไปช้าเดี๋ยวจะโดนเหมือนคราวที่แล้วอีก เมื่อยายจุกเดินไปบอก พี่กุลก็รีบล้างมือและเอามือที่ชุ่มน้ำเช็ดกับผ้าถุงเก่าๆที่เธอนุ่งอยู่ จากนั้นเธอก็รีบวิ่งออกไป จนไปถึงหน้าเรือนใหญ่ ก็เห็นคุณหนูพราวยืนกอดอกหน้าตาบึ้งตึงอยู่บนบันได อีพี่กุล ทำไมมาช้า ไปเช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว เจ้าค่ะเจ้าค่ะ พิกุลรีบคลานด้วยอาการตัวสั่นขึ้นบันไดไปบนเรือนใหญ่ เธอคลานเข่าผ่านคุณพศและคุณพริม ไปที่กองรองเท้าของคุณพราว และรีบหยิบอุปกรณ์ที่ถูกวางไว้ มาเช็ดทำความสะอาดรองเท้าด้วยความรวดเร็ว เธอนั่งทำความสะอาดรองเท้ากองนั้นอยู่นานพอสมควร จึงเสร็จเรียบร้อยดีและขอตัวกลับไปที่พักหลังบ้าน เธอนั่งคุกเข่ารอคำสั่งจากคุณพราวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรด เด็กหญิงในชุดสวยงามเหล่มองพิกุลอย่างรังเกียจ และพยักหน้าให้ไปได้ พิกุลเลยรีบคลานออกมา และพอลงบันไดไปได้ก็รีบวิ่งกลับไปหายายทันที คืนนั้นทั้งยายจุกและพิกุลก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังมาจากเรือนหลังใหญ่ และพิกุลก็จำได้ว่านั่นคือเสียงของท่านขุนพิราชและคุณหญิงจันทร์ เด็กหญิงรู้สึกว่าในระยะนี้ คุณท่านทั้งสองคนมักจะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ และเมื่อทะเลาะกันแล้ว สักพักก็จะได้ยินเสียงท่านขุนพิราชเดินตึงตังลงจากบ้าน แล้วเรียกคนรับใช้ให้เอาเรือออก จากนั้นก็จะได้ยินเสียงร้องไห้ของคุณหญิงจันทร์ดังลั่นไปทั่วทั้งบ้าน และครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อเสียงจ้วงน้ำพายเรือที่หน้าบ้านเงียบหายไป เธอก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของคุณหญิงจันทร์ ยายจุกที่นั่งอยู่ใกล้ๆเธอนั้น ได้ดึงตัวเธอเข้าไปโอบกอดและลูบหัวอย่างปลอบใจ อย่าคิดมากเลยนะลูก มันเป็นเรื่องของเขา เราเป็นบ่าวไพร่ก็ทำหน้าที่ของเราไป นี่อย่างไรล่ะ ที่ยายบอกว่า ต่อให้เขามีพร้อมทุกอย่างเขาก็มีเรื่องทุกข์ใจ ทรัพย์สมบัติเงินทองต่างๆมันไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขไปเสียทุกอย่างหรอกนะลูก จ้ายาย ฉันจะจำไว้8 ปีต่อมาเด็กหญิงพิกุลได้เติบโตขึ้นเป็นสาวสวย และเรือนหลังใหญ่ของขุนพิราชก็มีแต่เรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวัน ท่านขุนพิราชนั้นไปมีเมียน้อยอีกหลายคน ส่วนคุณหญิงจันก็ด่าทอสามีหนักขึ้นทุกวัน ลูกๆทั้ง3คนต่างก็ไร้สาระไม่เอาการเอางานไม่ยอมเรียนหนังสือ ทั้ง3คนได้แต่คอยใช้จ่ายล้างผลาญพ่อแม่ไปตามอำเภอใจ คุณพศลูกชายคนโตนั้นก็ออกเที่ยวเสเพลคบแต่เพื่อนเกเร ส่วนคุณพริมกับคุณพราวก็ได้แต่แต่งตัวเฉิดฉายไปวันๆรอให้คุณหญิงจันพาไปออกงานเพื่อให้หนุ่มๆได้ดูตัว ทรัพย์สมบัติและเงินทองที่มีกันอยู่นั้น ไม่ได้ทำให้คนบนเรือนใหญ่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย พิกุลที่เฝ้ามองครอบครัวนี้มาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็ก จนกระทั่งเติบโตเป็นสาว เธอก็ไม่เคยเห็นว่าทั้ง5ชีวิตบนเรือนหลังใหญ่นั้น จะมีความสุขสงบเลย ยายจุกที่คอยอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูพี่กุลมาตลอด ในตอนนี้ก็แก่ตัวลงมากแล้ว แกเริ่มรู้สึกเป็นห่วงหลานสาวมากขึ้น เพราะระยะ 2-3 ปีมานี้ แกต้องคอยระมัดระวังหลานสาวเพียงคนเดียวให้รอดพ้นจากน้ำมือของลูกชายเจ้าของบ้านหลังนี้ ซึ่งนั่นก็คือคุณพจน์ ที่มักจะหาเรื่องเพื่อให้ได้ตัวพี่กุลไปรับใช้บนเรือนใหญ่ ยายจุกเองก็รู้ดีว่าถ้าพี่กุลได้ขึ้นไปรับใช้บนเรือนหลังใหญ่เมื่อไหร่ หลานสาวของแกจะต้องพบกับความเสียใจ เพราะมีเด็กสาวในบ้าน 2-3 คน ที่คุณพจน์ได้หลอกล่อให้ตายใจ เมื่อได้ตัวพวกเธอแล้วเขาก็ถีบหัวส่งไม่มีความรับผิดชอบ แถมใครพูดว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่ได้ สิ่งที่ดีที่สุดของยายจุก ก็คือการพยายามกันหลานสาวให้อยู่ไกลหูไกลตาของคุณพจน์ให้มากที่สุด และเหมือนจะเป็นความโชคดีของพี่กุลด้วย ที่คุณพริมกับคุณพราวนั้น ไม่ชอบความสวยสะดุดตาของเธอ จึงทำให้เธอถูกสั่งห้ามเข้าไปใกล้เรือนใหญ่อย่างเด็ดขาด ด้วยสาเหตุนี้เอง จึงทำให้ยายจุกรู้สึกคลายความกังวลลงไปได้บ้าง พี่กุลนั้นตั้งแต่เติบโตเป็นสาว เธอก็ไม่คิดที่จะเดินไปชะเง้อมองขึ้นไปที่เรือนหลังใหญ่อีกเลย เพราะที่นั่นมีแต่ความวุ่นวาย และที่สำคัญเมื่อปีที่แล้ว เธอได้ขึ้นไปบนเรือนหลังใหญ่เพื่อนำดอกไม้ไปให้คุณหญิงจันทถวายพระ และเธอถูกคุณพจน์ลวนลามจนเกือบเอาตัวไม่รอด โชคดีที่คุณพราวไม่ชอบขี้หน้าเธอ จึงได้ฉุดกระชากเธอออกมาและผลักเธอลงจากเรือน พร้อมกับหันไปต่อว่าพี่ชายว่าทำตัวต่ำๆคิดจะเอาบ่าวไพร่มาทำเมีย ตั้งแต่พบเจอเหตุการณ์ในครั้งนั้น พี่กุลก็ไม่เคยขึ้นไปบนเรือนใหญ่อีกเลย เหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้บ่าวไพร่บางส่วนทยอยออกไปจากบ้านหลังนี้ และคงเหลือบ่าวไพร่ไม่มากมายนัก ที่ยังคงทำงานรับใช้ท่านขุนพิราชและคุณหญิงจันอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือยายจุก ที่แม้จะเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมภายในบ้านที่ร่ำรวยหลังนี้ แต่แกก็ยังทนอยู่ พี่กุลเคยถามยายว่าทำไมยังต้องทนอยู่อีก ยายจุกบอกว่าตัวแกเป็นลูกหลานคนรับใช้เก่าแก่ของท่านขุนพิราช ใจของแกนั้นอยากจะออกไปจากบ้านหลังนี้วันละหลายๆรอบ แต่แกก็ยังต้องทนอยู่เพราะเห็นแก่ท่านขุนพิราช สองยายหลานเลยยังต้องทำหน้าที่เป็นบ่าวรับใช้ ท่ามกลางความวุ่นวายในบ้านหลังนั้นต่อไป เมื่อพิกุลอายุใกล้จะครบ19ปี ก็มีชายหนุ่มที่ชื่อว่ามากได้มาชอบพอ เพราะบ่าวไพร่ที่ทยอยกันออกไปนั้น ทำให้คุณหญิงจันต้องประกาศหาคนทำงานเพิ่ม ตาคงกับมากที่เป็นลูกชายจึงได้เข้ามาทำงานในบ้าน ทั้งสองคนได้เข้ามาเป็นคนสวน ทั้งตาคงและมากได้คอยช่วยเหลือยายจุกกับพิกุลอยู่บ่อยๆตัวยายจุกเองนั้น หลังจากสังเกตดูชายหนุ่มที่ชื่อว่ามากอยู่นานพอสมควร และเห็นว่าเป็นผู้ชายที่ดี มีความรับผิดชอบและขยันอดทน แกจึงวางใจที่จะให้คบหากับพิกุล เพราะในใจลึกๆของแกแล้ว ก็อยากให้พิกุลได้แต่งงานกับผู้ชายดีๆสักคน แม้ผู้ชายคนนั้นจะไม่ร่ำรวยอะไร แต่ขอให้เป็นคนดีและรักพิกุลอย่างจริงใจ แกก็คงจะนอนตายตาหลับแล้ว และมากเองก็มีคุณสมบัติตามที่แกต้องการด้วย ไม่นานหลังจากนั้น ยายจุกก็ได้ไปหาฤกษ์ยามจากหลวงตาที่วัด เพื่อจะจัดพิธีแต่งงานแบบง่ายๆให้กับพิกุลและมาก ข่าวนี้รู้ไปถึงหูของคุณพศ เขารู้สึกเสียดายพิกุลอยู่ไม่น้อย เพราะเธอนั้นทั้งสาวทั้งสวย เขาจึงคิดจะหาทางที่จะจัดการกับพิกุลให้ได้ และในค่ำคืนหนึ่ง เขาได้บอกให้บ่าวคนหนึ่งไปบอกกับพิกุลว่าคุณหญิงจันให้ไปหา ที่เรือนหลังเล็กข้างๆเรือนไทยหลังใหญ่ พิกุลนั้นรู้สึกแปลกใจมากเพราะที่เรือนหลังเล็กนั้น เป็นที่ส่วนตัวของคุณหญิงจันซึ่งจะไม่มีใครได้เข้าไป นอกจากบ่าวผู้หญิงคนสนิทเท่านั้น แต่พิกุลเห็นว่าที่นั่นเป็นที่ส่วนตัวของคุณหญิงจัน เธอเลยเดินออกไปทันที และยายจุกที่เดินออกมาจากห้องนอนนั้น ได้เห็นหลังไวๆของหลานสาว แกจึงเดินตามไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อพิกุลไปถึงเรือนหลังเล็ก เธอยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเธอจึงตัดสินใจผลักประตูและเดินเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านนั้นมีแค่แสงสลัวสลัว และเมื่อเธอร้องเรียกคุณหญิงจันก็ไม่มีเสียงตอบรับ หญิงสาวเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่พอจะหันหลังกลับ ร่างของเธอก็ถูกกระชากโดยใครบางคน หญิงสาวหวีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อเห็นหน้าคนที่กระชากเธอนั้น พี่กุลก็ถึงกับหน้าซีด และพยายามหาทางหนีเพื่อเอาตัวรอด คุณพศ ปล่อยเจ้าค่ะ อย่าทำแบบนี้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ แกมันเป็นบ่าวไร้ค่า ฉันจะทำอย่างไรก็ได้ พี่กุลเริ่มดิ้นรน เธอทั้งจิกและข่วนคุณพศ จนชายหนุ่มเริ่มรำคาญ และตบพี่กุลเข้าเต็มแรงจนหน้าสะบัด แต่ก่อนที่คุณพศจะทำอะไรพี่กุลต่อนั้น เขาก็ถูกฟาดด้วยไม้ท่อนหนึ่งจนเซผงะไป พี่กุลหันไปมองคนที่เข้ามาช่วยเธอ พอเห็นว่าเป็นยายจุก เธอก็รีบผลักคุณพศออกและวิ่งไปประคองยายจุกไว้ ส่วนคุณพศนั้นก็หันไปมองยายจุกด้วยสายตาลุกวาว อย่ามายุ่งอีแก่ อีพี่กุล มาหากูเดี๋ยวนี้ ก็ลองดูไอ้คุณพศ มึงเข้ามา กูจะฟาดให้หมดแรงกูเลย เข้ามา คุณพศเดินย่างสามขุมเข้าหาสองยายหลานอย่างไม่เกรงกลัวยายจุกนั้นก็ฟาดไม้ท่อนนั้นใส่ไม่ยั้ง แต่แรงคนแก่ก็มีไม่มาก พอคุณพศจับไม้นั้นไว้ได้ก็จับแขนยายจุกไว้ และเหวี่ยงแกไปชนเข้ากับฝาผนังบ้านจนแกสลบไปทันที คุณพศทำท่าจะกระชากพี่กุลที่กำลังยืนตะลึงมองยายจุกที่นอนแน่นิ่งอยู่ จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับเสียงโวกเวกโวยวายด่าทอของคุณหญิงจันที่เรือหลังใหญ่ ทำให้คุณพศต้องหยุดชะงัก และรีบวิ่งออกไปทันที เมื่อคุณพศวิ่งออกไปแล้ว มากที่เดินตามหายายจุกกับพี่กุลอยู่นั้นก็เดินเข้ามาในเรือนหลังเล็ก และเห็นพี่กุลกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆร่างของยายจุก เธอพยายามจะประคองยายจุกให้ลุกขึ้น พี่กุล เอ็งเป็นอะไร แล้วนี่ยายเป็นอะไร พี่มาก ช่วยด้วย ทั้งสองได้พายายจุกที่หมดสติ กลับไปที่พักด้านหลัง ส่วนบนเรือหลังใหญ่นั้น ก็มีเสียงหวีดร้องดังไปทั่ว และไม่นานนัก ทั้งพี่กุลและบ่าวไพร่ทั้งหมด ก็ได้รู้ว่าคุณหญิงจันได้ยิงท่านขุนพิราชตายคาที่ และได้ยิงตัวเองตายตามไปด้วย ในวันรุ่งขึ้น งานศพของท่านขุนพิราชและคุณหญิงจันก็ได้ถูกจัดขึ้น ส่วนยายจุกที่ยังมีอาการไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่คุณพศเหวี่ยงร่างไปกระแทกกับข้างฝา ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือในงานด้วย แต่พี่กุลและมากก็ได้รั้งเอาไว้ และบอกให้แกนั้นนอนพักก่อน ทั้งสองคนนั่งอยู่ใกล้ยายจุกที่มีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก แกมองหน้าพี่กุลอยู่นิ่งๆ เห็นแล้วใช่ไหมพี่กุล เงินทองและทรัพย์สมบัติที่มีนั้น มันก็แค่สิ่งของนอกกาย สุดท้ายก็ไปตัวเปล่า นอนอยู่ในโลงแคบๆเท่านั้น ยายพูดถูก คนที่มาในงานศพก็น้อยมาก ช่างไม่สมกับการเป็นเจ้าขุนมูลนายเลย ก็เป็นเพราะพวกเขาไม่มีความดีอย่างไรเล่า หลังจากงานศพท่านขุนพิราชและคุณหญิงจันผ่านพ้นไป พี่กุล มาก ยายจุก และตาคง ก็ได้ออกจากบ้านเรือนไทย ยายจุกนั้นไม่ได้สนใจลูกๆทั้ง3คนของท่านขุนพิราชอีกเลย ทั้ง4คนได้รวบรวมเงินเก็บที่มีอยู่ไปซื้อที่ดินแปลงเล็กๆแปลงหนึ่ง หลังจากจัดพิธีแต่งงานให้กับมากและพี่กุลเรียบร้อยแล้ว ยายจุกก็จากไปอย่างสงบ ส่วนมากนั้นก็ได้ดูแลพี่กุลเป็นอย่างดี เขาได้แบ่งที่ดินส่วนหนึ่งและช่วยกันปลูกผัก ส่วนพี่กุลได้ทำขนมออกขายที่ตลาด ทั้งสองคนช่วยกันทำมาหากิน พร้อมกับดูแลตาคง และอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆนั้น อย่างมีความสุขเรื่อยมา